มาดูจากเมื่อวานสักนิดหนึ่งฮะกรณีของครม.มีมติเห็นชอบในแง่ของแผนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจภายใต้งบประมาณกลางนะครับปี 2568 เนี่ยอยู่ที่ 157,000 ล้านบาทตามที่กระทรวงการคลังเสนอนะฮะก็แน่นอนนะครับว่าในแง่ของ กรอบ แผนขับเคลื่อนเศรษฐกิจในครั้งนี้ก็มีอยู่ 4 ด้านนะฮะโครงสร้างพื้นฐานด้านการท่องเที่ยว
ครับ
ลดผลกระทบจากการส่งออกการและการเพิ่มผลิตภาพหรือผลิตผลทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็รวมถึงเศรษฐกิจชุมชนก็มีเป้าหมายที่จะกระจายเม็ดเงินเข้าสู่ระบบอย่างเร่งด่วนเพื่อรักษาระดับการจ้างงานและวางรากฐานการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศแม่ ดูจากเป้าหมายก็น่าสนใจ ตรงนี้มันก็น่าสนใจครับคุณณชัยว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยเห็นว่ามีรายละเอียดเรื่องเป็นแผนระยะสั้นระยะยาวด้วยใช่ปะครับ
เออใช่ครับใช่ใช่นะครับผมก็
ครับ อือฮึ
เขาบอกว่าคือเงินเนี่ยมันจะใช้ภายมันต้องใช้มันเป็นงบที่แบบเขาเตรียมเอาไว้แล้วไง
อือฮึ อ่า
นะครับแล้วก็ เขาก็กลัวว่าเอ๊ะ
ครับ
แล้วมันจะใช้ทันเหรอตั้ง157,000
อืม
ล้าน
ครับ
นะครับผม
อือฮึ
ถ้าใช้ไม่ทันบอกผมเดี๋ยวผมช่วยใช้
อือฮึ อ่า <laughs> เดี๋ยวช่วยใจเดี๋ยวช่วยใจอ่า
นะครับ คือท่านนายกเองเนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าใช้ทันนะครับเพราะว่าตามระเบียบแล้วเนี่ยมันก็ต้องใช้ให้หมดภายใน30กันยายนนี้นะครับ
ครับ อ่า อ๋อภายในปีงบประมาณปีนี้อ่า
ใช่ภายในปีงบประมาณ
ครับ
นะครับแล้วก็ เขาบอกว่า อันนี้ถือว่าเป็นการลงทุนในก้อนแรกนะครับสานต่อนโยบายระดับล่างนะครับแล้วก็ระดับกลางต่อไป
อือฮึ อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็การใช้จ่ายดังกล่าวเองเนี่ยก็เป็นการปรับตัวเพื่อที่จะรักษาเสถียรภาพเศรษฐกิจในระยะสั้นนะครับแล้วก็ปูทางสู่การพัฒนาเศรษฐกิจในระยะยาวนะครับสำหรับ4เสาหลักฟื้นเศรษฐกิจตามกรอบเนี่ยวงเงินเนี่ยก็อย่างที่บอกไปนะครับอย่างโครงสร้างพื้นฐานเองก็จะมีอย่างเช่นด้านน้ำคือพวกป้องกันน้ำท่วม
อือฮึ อืม ครับอืม
นะครับนี่ ก็โอ้โหฝนตกทุกวันเลยนะครับเนี่ย
อ่า
นะครับมีการกักเก็บช่วงน้ำแล้งนะครับมีการพัฒนาระบบประปาแล้วก็กระจายน้ำเพื่อภาคเกษตรด้านคมนาคมก็จะมีการแก้ปัญหาพวกคอขวดจราจร
ครับ ครับ
นะครับการเพิ่มความปลอดภัยนะครับแล้วก็ พวกแก้จุดตัดถนนรางปรับปรุงจุดพักรถบรรทุกแล้วก็เชื่อมโยงเชื่อมเมืองรองนะครับมีด้านแหล่งท่องเที่ยวด้วยนะครับปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับรวมถึง
ครับ
พวกติดตั้งพวก CCTV กล้องวงจรปิดนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับแล้วก็มีพวกลดผลกระทบจากการส่งออกนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการเพิ่มผลิตภาพสนับสนุนเกษตรกรแล้วก็
ครับ อืม
SME ใช้เทคโนโลยีการเพิ่มผลผลิตแล้วก็สนับสนุนสินเชื่อเฉพาะผู้ส่งออกพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลนะครับแล้วก็ส่งเสริมรัฐบาลดิจิทัลแล้วก็การค้าระหว่างประเทศนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจชุมชน
อืม
นะครับแล้วก็ชุมชนเมืองต่างๆนะครับส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากนะครับผ่านเรื่องของทุนมนุษย์ผ่านการศึกษาต่างๆนะครับตอบโจทย์
อืม
ความต้องการของคนในพื้นที่โดยตรง
อืมครับแหมผมดูแล้ว
นะครับ
ท่านนายก ใช้คำเนี่ยผมว่าการเพิ่มผลิตภาพ
เออเออเออ
การทุนมนุษย์ผ่านการศึกษา
ครับ ครับแหม
ผมว่าอาจจะใช้คำที่ง่ายขึ้นกว่านี้ไหม
ผม
คือเอาให้เอื้อมถึงได้ไหม
ต้องบอกคนที่ทงที่
คนที่ทำสคริปต์ใช่ไหมฮะ
ทำสคริปต์ให้อ่ะเออ
ผมว่านะ
เออเออ
คือผมว่าเนี่ยคือโอเคละผมก็ไอ้สี่ด้านที่ว่าเนี่ยมันก็มีว่าโอเคละเรื่องน้ำแรงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ อืม
หรือน้ำฝนอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าต้องรีบทำเลยนะเพราะตอนนี้อย่างที่คุณชายบอกว่ามาแล้วนะตอนนี้ฝนมาแล้วกว่าจะทำเสร็จฝนหาย
อืม ครับ อืมอืม อืมครับ
ก็ต้องไปดูเรื่องแล้งไปละนะฮะ
อืมอย่างทุนมนุษย์ผ่านการศึกษาผมก็เข้าใจว่าเสริมง่ายๆเลยก็คือว่าส่งเสริมในเรื่องของการศึกษาหาความรู้อะไรต่างๆนะครับให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ
อืม ครับ ครับ อืม
คือเอาเงินไปสร้างความรู้ให้กับ
อืม อ่าอ่า
ประชาชนน่ะนั่นแหละเออประมาณอย่างนั้นแหละ
อ่าใช่ใช่นั่น ผมว่ามันก็สอดรับกับเรื่องของการเพิ่มผลิตภาพ
เออ ใช่เออ
<laughs> ก็เอาง่ายคือเพิ่มในแง่ของมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าส่งออกอ่ะ
เออ ครับครับอืม
นะฮะก็ แหมก็ใช้คำนะผลิตภาพ
ครับอืม
ทุนมนุษย์ไม่ได้ยินมานานแล้วนะ <laughs> ไอ้คำนี้นะครับเอาละฮะ 1.57 แสนล้านบาทเนี่ยที่ออกมาแบบนี้ในมุมของนักวิเคราะห์เขาประเมินยังไงฮะว่าเห็นว่ามี 11 หุ้นใช่ไหมที่
ใช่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 
อยู่ในธีมนี้นะครับ
คือเดิมทีเนี่ยเขาก็มองภาพรวมก่อนนะครับอย่างคุณกรภัทรวรเชษฐ์เองเนี่ยผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีหรือ
อ่า ครับ
KS เนี่ยเขาบอกว่าคือประเมินแนวโน้มเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นไทยเนี่ยในช่วง 2-4 สัปดาห์นี้นะครับก็น่าจะอยู่ในกรอบสำคัญประมาณ
ครับ
1,254 จุดนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขยับไปสู่ที่ระดับประมาณ
อืม
1,300 จึงถึง 1,350 จุดนะครับ
ครับอือฮึ
ตามเสถียรภาพตลาดโลกแล้วก็การผลักดันนโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจในประเทศนะครับ
อ่า ครับอือฮึ
ส่วนเรื่องของการโยกเงินเนี่ยนะครับอันเนี้ย ในระยะสั้นเนี่ย
ครับ
นะครับก็คือประมาณสัก1สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
ดัชนีเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นไปทดสอบ
อืม
ก่อนที่ระดับ 1,200 จุด
อ่าครับ
นะครับเพราะก็บอกว่านโยบายดังกล่าวเองเนี่ยก็จะสะท้อนการปรับนโยบายทางด้านการคลังนะครับเชิงโครงสร้างนะครับจากนโยบายการแจกเงินนะครับเพื่อผู้บริโภคนะครับไปสู่การปรับใช้นโยบายลงทุนจริงนะครับเพื่อที่จะแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในเบื้องต้นนะครับผม
อือฮึ ครับ อือฮึ
ก็เขาบอกว่าอันนี้มันช่วยลดแรงเกี่ยวกับเรื่องของการกดดันการขาดดุลเชิงโครงสร้างได้
อืม
นะครับอย่างบอกว่าคือการแจกเงินเนี่ยมันอาจจะเป็นการบริโภคเทียมไง
ครับ อืมๆครับ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าการลงทุนในโครงสร้างต่างๆเนี่ยมันคือแบบมันคือลงทุนจริง
อืม
นะครับแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขามีการเปรียบเทียบด้วยนะว่าอย่างถ้าเกิดแจกเงินเนี่ยมันจะช่วยดัน
ครับ
GDP เท่าไหร่
อืม
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าไปลงทุนในแบบเนี้ยจะดัน GDP ได้เท่าไหร่นะครับซึ่งมันก็มีการดีดลูกคิดคำนวณกันออกมานี่แหละนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยมันจะช่วยดัน
อืม ครับ
GDP ได้ดีกว่า
อาครับ
นะครับทีนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกมันก็มีกลุ่มหุ้นที่ได้รับประโยชน์นะ
อือฮึ ครับ อะฮะ
นะครับ
ครับ
อย่างพวกกลุ่มวัสดุก่อสร้างและรับเหมาเนี่ย
อือฮึ
นะครับก็จะมี อะไรมี STECON
STECON CK
CK ช.การช่าง
ครับอืม
SCC ปูนซีเมนต์ไทย
อือฮึ ครับ
นะครับแล้วก็มี TASCO หรือ Tipco Asphalt
อ่า อ่ายางมะตอย
นะครับ ก็อันนี้จะเกี่ยวข้องกับทางด้านก่อสร้างทั้งหมดเลยนะครับเราก็จะเห็น
ก่อสร้างนะฮะก็คือ
นะครับ
ผู้รับเหมา2รายใช่ไหมสเตคอนกับ
ใช่
CK
ใช่ครับ
วัสดุก่อสร้าง SCC กับตัวของ
ครับ
TASCO
ใช่ครับ
นะครับ
ครับครับแล้วก็จะมีด้านการท่องเที่ยวและเมืองรองเนี่ยก็จะมี เอราวัณใช่ไหม
ครับ
ERW นะครับมีเซ็นเทล
อือฮึ
แล้วก็ AOT
อืม
มีด้านเทคโนโลยี digital infra นะครับ Advanced เกาแล้วก็
ครับ
Inkset
อือฮึ
นะครับแล้วก็มีส่วนเศรษฐกิจชุมชนแล้วก็
ครับ
SME อันนี้มันจะเป็นผลบวก กับสถาบันการเงินไง
อือฮึ อ่า
นะครับตอนนี้แบบ
ครับ
Finance
อือฮึ
บอก MTC นี่ขึ้นหม้อจริงนะ
อืมอืมอืมนะ
ผมดูแต่ละโบรกเองเนี่ยเชียร์ MTC กันแล้วหลังๆนี่ volume เยอะแล้วราคาหุ้นเขาเข้ามาดีนะ
ครับ ครับ อ่า ครับ อ่า นี่ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่น่าจะได้รับประโยชน์นะเศรษฐกิจชุมชน
ครับ ครับ ครับ
มันมี2อย่างคุณณชัยครับว่าคือว่าเศรษฐกิจอย่างพวกเนี่ย นอนแบงค์ใช่ไหมฮะ
ครับอืม
เนี่ยคือถ้าเศรษฐกิจดีคนอยากจะซื้อของ ก็ไปขอสินเชื่อเพื่อซื้อของ
อืม ใช่ใช่
ซื้อรถซื้ออะไรก็ว่าไป
ใช่ใช่ใช่ครับ
ขณะเดียวกันในทางกลับกันถ้าหากเศรษฐกิจไม่ดีคนก็ไปขอสินเชื่อเพื่อดำรงชีพ
อืม
พวกนี้ได้สองขานะ
ครับ
ได้สองขานะ อันนี้ก็สำหรับเป็นคุณลักษณะนะสำหรับกลุ่มของ non-bank นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ 1.57 แสนล้านกับ 11 หุ้นนะฮะที่น่าจะได้รับผลประโยชน์จากตรงนี้นะครับก็ลักษณะของการเก็งกำไรนะคุณณชัยฮะก็ลองดูไปนะครับ
ครับ
1.57 แสนล้านบาทนั่นเองนะครับ